สุวิทย์เชิญนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ปล่อยปล่อยให้เล่นให้เล่นสักพักหนึ่งอย่าเพิ่ง อืมอืมอืม อย่าเพิ่งนะครับเอ้า เอาเลยพี่ เฮ้ยวันนี้มาแรงเลย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกยกยกก่อนยกอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งอืม อืม เอาพอสาธุสาธุสาธุครูบาอาจารย์ปปรสาสาธุสาธุสมุปเตนะโมพุทธะปเปสตาปฏิกรรมตุภูตนิอายนะอายนะเนี่ย โอ้เอาพอครับโอ้ เออเอาเข้าไป เออไปแล้ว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 สาธุ โอ้ย ไหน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  อ่าเก็บเก็บ เก็บในของ ของเขาหมดแหละ เก็บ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 หูสาธุสาธุสาธุเอา ปกปักรักษาด้วยนะโมพุทธายะนะโมพุทธะจะพระคาถานะมะเอาโออะมะเอา เอาเชิญครับใครอ้าวอ้าวหนูครับอ้าวเมื่อกี้เป็นรอบ เอาไปครับไปครับไปครับสาธุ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 อืม เอาของ ของที่หลุดหลุดเมื่อกี้นี่เอาแม่ปนอนเก็บของโยมแกด้วยปนอน อ่าสาธุสาธุสาธุ เฮ้ยเฮ้ย ยกยกเราไว้ยกเราไว้เฮ้ย ยกเราไว้อืม เอาปล่อยเออสาธุสาธุสาธุพอแล้วครับอืมปล่อยลงปล่อยลงอ่า พอแล้วครับนั่นแหละอืม เฮ้ นี่ขอบคุณนะนี่ครูเข้ามาดีเออนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เหนื่อย เอาครับอ่าหนูไป อ่าไม่มีอะไรแล้วลูกไป ไอ้หนูนี่มันใจไปเนี่ย เขายังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็รู้ อ่าไม่เป็นไร เพราะทุกคนจะไม่รู้หมดแหละ พอครอบไปแล้วก็จะรู้เอง โอ้ยสุดยอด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  เดี๋ยว นั่นแหละปฏิบัติให้ดีๆ
คนของแรงระวังไข่แตกนะครับ
อ้าวสาธุไปหนูไปขยับไปครับขยับไป
ตรงนี้ก็มี
อ่าถือสองมือครับสองมือสบายอาจารย์นะเอาขยับมาครับขยับมาหนูขยับมาเดี๋ยวเออ เอามาครับมามามา พ่อค้าแม่ค้าจะกลับนะครับมาครอบเศียรก่อนนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับมามามาก่อนครับ ด้านหลังครับด้านหลังครับเชิญเลย เอามามามา มารอบนี้เมียงูครับ เอาเชิญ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 
นี่เดี๋ยวก็เข้าไปตบเราของเมียงูอ่ะ
เอาไปครับอ่า เอาตั้งใจดีๆ อืมยกสองมือประเคนอืม เออเอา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 
ดีนะจ๊ะ
ใครกินได้นะคะ ใครกินได้เลยค่ะไม่ต้องเอาไป
อืม อืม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  โอเคโอเคครูบาอาจารย์มาสงบนิ่งเชิญเลยเชิญเลยครับ ต่อแถวเข้ามา
ลื่นเริงวันถึง
สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธายะนะมะพุทธาสัพเพสตาปฏิกรรมตุภูตานิอายนะอายนะอายนะ พ่อครูใหญ่เรานะครับเชิญเลยครับอาหนูก็จะไปเอาเจ๊ก็เดินขึ้นมาครับนั่นแหละ อืม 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 อ่า ระวังนะครับ อืม เอาเอา อืม
กินได้กินได้
สาธุสาธุสาธุอืม
ยังไม่ได้ขอบ ไปขอบเดี๋ยว
อ่าเชิญเลยค่ะจ้า
กินไหมล่ะ
ต้องจับเองเปล่าวะ
พี่ใหญ่เขาใส่ครูอ่าไหว้ครูเท่าไหร่
ไม่เป็นไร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 ไม่มีไม่มีไม่เป็นไร ครูมาดี
แล้วแต่ใจ
สาธุสาธุสาธุตั้งจิตอธิษฐานดีๆ อ่าจ้าจ้าโอเคนะขอบคุณค่ะ ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะอืมขอบคุณค่ะ อ่าต่อแถวกันเลยครับดุนเอาพานให้ให้เขาเลยนะครับนั่งเลยครับนั่งนั่งนั่งต่อเลยครับเชิญเลยครับ
ลุงนั่งไหวไหม
เอากระเถิบมาครับกระเถิบมา คนแก่บอกนะครับนั่งเก้าอี้เลยนะครับเอากระเถิบมาตรงนี้นะครับกระเถิบตรงนี้นะ
หน้าหวาดเสียวค่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดีนะจ๊ะ
สาธุสาธุอ่าไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ตอนนี้ถึงขั้นพูดไม่ได้แล้ว
เพราะที่ ที่การกระทำนี่เขาไม่ได้ขึ้นมาเองนะครับ เขาก็ไม่รู้ตัวเหมือนกับตัวทุกท่านนะครับ ดีดีละดีนะครับว่าจะได้รู้ แต่ว่าอย่าไปเสียใจนะครับว่าอู้ทำไมของเราไม่มีมีครับนั่นแหละคือดีสุดยอดแล้วเราบังคับจิตได้ ทุกคนนะมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเราหมดนะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ น้ำก็ยังมีนะครับอาหารมันข้าวแล้วยังพอมีลองไปถามดูนะครับ เอาเชิญเลยครับก็อย่าก็อย่าเข้ามานะอืม เอาเอาไปครับ เอาเอาไปก่อน
ทำไมไม่พูดอ่ะ
ไอ้เน่งไปไหน มึงรอจับเมียมึงเนี่ย เออ
อ๋อเมียก็บอกจะไปจับ
เออ อนุโมทนาไอ้เน่งไอ้เน่งบอกว่าเมียไม่เคยจับสักคืนนึง เอาเอาสาธุสาธุสาธุ
กินได้นะครับ
เอา มาดิเอาใส่หัวแล้ว
ดีนะจ๊ะ
เชิญครับเชิญครับเอาเชิญเข้ามาเร็วมาครับมา พี่พี่ด้านหลังเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะ
ดีนะจ๊ะ